สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์จีนมุกดาเจริญเศรษฐมหะ หรือว่าชื่อจีนเรียกหมอเฉินเว่ยหลิง ทำงานอยู่โรงพยาบาล Thainakarin Hospital แผนกแพทย์แผนจีน วันนี้จะมาพูดเรื่องปวดหัวไมเกรน อาการปวดหัวไมเกรนนี้มักจะเจอบ่อยที่เป็นวัยทำงาน เขาว่าทำงานมันก็มักจะเครียด แล้วก็นั่งอยู่หน้าคอมวันหนึ่งหลายชั่วโมง มันจะทำให้คอบ่าไหล่กล้ามเนื้อมันจะตึง แล้วมันก็บีบเส้นประสาท ก็ทำให้ปวดหัวได้ แล้วถ้าเป็นสตรีประจำเดือนก่อนจะมาหรือว่าหลังประจำเดือนมา มันก็ปวดหัวมากขึ้น อันนี้คือเลือดน้อย เลือดจะมาเลี้ยงสมองไม่ค่อยพอ หมอจีนจะมีวิธีฝังเข็มแล้วก็ให้ยาจีนไปกิน ฝังเข็มจะมีฝังบริเวณจุดเจี้ยนจิง ไปหุย ไท่หยาง ช่วยกู เปิ่นเสิน และฟงฉือ มันจะสามารถจะคลายกล้ามเนื้อ มันจะแก้ปวดหัวได้